ชินาคำรู้จักมาแต่ไหนหลายปีแล้ว แล้วทีนี้คุณพ่อจากไป พวกเราทั้งหลายทั้งพระเจ้าพระสงฆ์พระสงฆ์องค์เณรแล้วก็คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายได้มารวมกันแสดงออก เขาบอกว่าศพศพหนึ่งที่ล่วงไปหล่นไปสิ้น เขาว่าสิ้นใจสิ้นลมหายใจไปทำไมมาแสดงออกเยอะแยะไปหมดเลยเรามาพูดถึงความสำคัญของความเป็นมนุษย์เนาะ ความสำคัญของความเป็นมนุษย์ ที่เกิดขึ้นอยู่ปัจจุบันเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปตั้งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เหมือนกับพ่อเนี่ยพ่อ บุญเรียน ก็ถ้าพูดถึงตามหลักอายุแปดสิบหกปีเนาะผ่านไปการเวลาผ่านไป แต่คุณพ่อสิ้นสุดในการเดินทางในภพนี้ชาตินี้สิ้นสุดการเดินทาง ที่สุดของมันก็คืนธาตุคืนขันธ์ทับถมไปบนผืนแผ่นดินนี่แหละ ธาตุดินก็คืนดินไปทับถมมันไปอย่างเนี้ย แต่พวกเราต้องก้าวต่อไป คนที่มีชีวิตอยู่ก็ก้าวต่อไปคุณพ่อสิ้นสุดในการเดินทาง ที่สุดเราก็มาช่วยกันเผาเผาร่าง เผาร่างอันไร้วิญญาณของคุณพ่อของคุณตาหรือคุณปู่ก็ได้แล้วก็ล่วงไปหล่นไปล่วงอย่างนี้แหละแล้วก็ตรงนี้บริเวณตรงนี้ก็ไม่ใช่เผาศพแรกแล้วก็ไม่ใช่ศพสุดท้าย คุณปู่คือลูกคุณตาของเราหรือคุณพ่อใหญ่ของเราพ่อใหญ่พ่อพ่อใหญ่บุญเรียนเนี่ย ไม่ใช่ศพสุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่ศพแรกเผาไปเผาไปแต่ข้อสำคัญที่สุดเรามาทบทวนตรงที่ว่า ไม่ไม่ใช่คนเกิดก่อนตายก่อนนะ คนเกิดก่อนตายคนเกิดก่อนในพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเราบอกเราพอรู้อยู่ว่าเกิดวันไหนเดือนวันเดือนปีบอกได้ แต่วันตาย ไม่ใช่เรียงคิวไว้ตามที่เกิดก่อนเกิดหลังเนาะอย่างนี้เป็นต้นก็ทำความเข้าใจ วันนี้หลวงตาหรือหลวงพ่อก็นู่นไปไปงานเมื่อวานไปขอนแก่นวันนี้ อ่าวันนี้ไปงานที่อำเภอสหัสขันธ์แล้วก็รีบมาที่นี่เพราะคุ้นเคยความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งกล่าวถึงพระเจ้าพระสงฆ์อยู่เบื้องหลังก็เช่นกันคุณหลวงปู่ใหญ่ก็ดีแล้วก็อาจารย์ธงชัยก็ดีหลวงพ่อคุณดันก็ดีที่มารวมกันคุณพ่อทุกๆคน จงเตือนตนตัวเองไว้เถอะว่า ศพนี้ที่หลวงพ่อว่าศพนี้เออคนคนแรก ไม่ใช่คนคนแรกเลยที่เผาอยู่ตรงนี้แต่ดีนะดีที่ได้มาแสดงออกได้หลายคน งานนี้ไม่สำไม่ใช่สำเร็จลุล่วงเพราะเพราะหลวงหลวงพ่อคนเดียวไม่ใช่พระเจ้าพระสงฆ์องค์เนรูปใดรูปหนึ่งไม่ใช่หลายภาคส่วนหลายคนมาช่วยกันอยู่ตรงนี้แน่นอนที่สุด ทั้งผู้มีตำแหน่ง ผู้มีตำแหน่ง ผู้มีเขาบอกว่ามีเกียรติมียศมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างอ่าเกียรติยศเขาบอกว่ามันแบกไปไม่ได้แน่คุณพ่อก็สร้างคุณงามความดีไว้โดยปกติคุณพ่อก็ไปไปวัดอยู่ประจำอยู่แล้ว แต่ตอนคุณพ่อมาป่วยตอนที่มาป่วยนี่มันเตือนเราแล้วนะสัพเพสังขาราอนิจจาเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ขณะหนึ่งเวลาหนึ่งแต่คุณพ่อตั้งอยู่แปดสิบกว่าปี ถ้าพูดถึงตามรอบ ถ้าตามรอบ ถ้าหกรอบสิบสองห้าก็หกสิบก็ห้ารอบไล่ไปไล่ไปรอบหนึ่งสิบสองปีอย่างนี้เป็นต้นคุณพ่อก็ปาเข้าไป โน่นปาเข้าไป หลายรอบเหมือนกัน เจ็ดรอบแปดรอบอย่างนี้เป็นต้น แล้วทีนี้เราจะกำหนดการได้ไหมเรา ลูกเต้าหลานเหลนที่เรารักที่เราชอบที่เราเคารพเราก็เราเคารพคุณปู่คุณพ่อคุณตาคุณยายในสังคมอันนี้ก็เช่นกันเรา ซื้อไม่ได้ไหมล่ะซื้อไม่ได้มีเงินก็ซื้อไม่ได้จะรักษารักษารักษาจนถึงที่สุดของมัน คุณตาก็ล่วงไปหล่นไปล่วงไปล่วงไปหล่นไปและแน่นอนที่สุดก็ไม่ใช่ล่วงคนแรกตอนที่เรานั่งฟังเทศน์หรือทำกิจกรรมอยู่ตรงนี้คนอื่นก็ล่วงไปตั้งเยอะแยะไปหมดถ้าเทียบในโลกอันนี้ไม่รู้ไม่รู้กี่ชีวิตแหละสัตว์เล็กสัตว์น้อยกำลังล่วงไปหล่นไป แต่ในแต่ในท้องถิ่นตรงนี้เรามาแสดงออกทีนี้การที่แสดงออกเป็นสิ่งที่ดี การที่แสดงออกเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เป็นลักษณะ ตอนนี้ ตอนนี้คุณตาคุณตาไม่ลุกขึ้นมาทะเลาะกับเราแล้วนะ ไม่มาทะเลาะกับใคร เราจะไปด่าตรงนั้นพ่อก็ไม่ลุกขึ้นมาเถียงแล้วแต่ตอนที่มีชีวิตอยู่ต่างหากเล่าที่เราต้องมาดำรงชีวิตแบบ จะทำไงเนาะเราทำงานนี่ความเด่นความดังความที่จีรังยั่งยืนมันก็ไม่จีรังยั่งยืนแต่อยู่ได้เขาเขาบอกว่าสร้างบุญสร้างกุศลทรัพย์สมบัติอันนี้ถ้าในโลกอันนี้ถ้าคุณพ่อหามาเนี่ยเพื่อลูกเพื่อหลานก็ดีแล้วดีคุณพ่อก็ไม่ได้เอาไปด้วยคุณตาไม่ได้ไปด้วยเอาไปด้วยไม่ได้เพราะเป็นสัจธรรมเป็นวัฏจักรเป็นวัฏวนของมันเป็นอย่างนี้เป็นสัจธรรมเกิดขึ้นมาแล้วความตายก็ติดมาตั้งแต่วันเกิดแล้ว เสร็จแล้วทีนี้ก็มาดำรงอยู่ตรงนี้แหละ พื้นที่ที่ดินที่เราทำมาหากินอยู่บุญคุณของแผ่นดินนี่ก็เช่นกันทีนี้ไม่ใช่สมบัติของใครแล้วถ้าทุกคนตายไปถ้าตายไปเราขนไปได้ด้วยเอาไปด้วยได้โอ้ยคงเป็นเรื่องแปลกเนาะ แล้วก็ในโลกอันนี้ถ้าสมมติว่าเรายังมีชีวิตอยู่ยืนอยู่ตรงนี้ จะมียศมีตำแหน่งมีความความเด่นความดังก็ดีความเด่นความดังก็ไม่จีรังยั่งยืนหรอกความดีต่างหากแล้วคงทนถาวรเป็นอมตะอย่างเป็นต้น ถ้าเด่นด้วยดังด้วยก็มีคุณงามความดีด้วยก็พอได้พอไปได้ ง่ายๆเลยทีนี้ถ้าต่างคนต่างตายทุกคนเกิดมาตายเสร็จแล้ว ขนไปด้วย บ้านก็ขนไปด้วย มีที่นาที่สวนที่ไร่ที่บ้านที่อะไรขนไปด้วยโอ้โหคนอยู่ทางข้างหลังจะทำไงที่สุดก็ทิ้งไว้ตรงนี้ทิ้งไว้ลูกหลานคนหนึ่งสืบสานต่อ แต่ทุกวันมันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเราครอบครองมาครอบครองมาตกเป็นสมบัติของคนอื่น ตกเป็นสมบัติของคนเปลี่ยนชื่อเป็นของคนอื่นอย่างเป็นต้นจริงๆอ่ะเจตนาก็ดีนะ คนเกิดขึ้นมาเนี่ยตกใต้ไปเหนือมีลูกมีเต้าพ่อแม่เดียวกันมีลูกมีเต้าอีกคนหนึ่งก็อยู่โน่นตกไปบางทีก็ไปทิ้งชีวิตต่างประเทศนั่นอย่างเป็นต้น อย่างหลวงตาไปมาเยอะก็เลยมีข้อเปรียบเทียบ มีข้อเปรียบเทียบแล้วก็คุ้นเคยอยู่ตรงนี้ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งอย่างที่หลวงพ่อบอก อนิจจังอนิจจาจริงเนาะ ขอให้คุณพ่อไปดี ที่พ่อทำคุณงามความดีเอาไว้แล้วก็ทุกข์ทุกข์ไหมล่ะ ทุกข์ไหมไม่เที่ยงเป็นทุกข์สังขารเป็นทุกข์ก็จะสิ้นใจได้ก็ไม่ใช่ธรรมดาหนักหนาสาหัสเลย ลูกหลานได้ยินว่าหลานเนาะ หลานชื่อน้องทิพย์ดูแล ดูแลคุณตาเฝ้าดูแลคุณตามาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่โรงพยาบาลมาตั้ง สามสี่ เดือนอย่างเป็นต้น เวลาหลวงพ่อมาที่นี่หลวงพ่อถามไถ่หาอยู่เสมอบอกว่าโอ้ยอยู่ที่โรงพยาบาลโน่น โรงพยาบาลไปพยาบาลก็เอาอยู่ไม่เอาเอาอยู่ไม่ได้เอาไว้ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของมันเป็นธรรมชาติของมันต้องล่วงไปต้องหล่นไปทุกชีวิตก็เป็นลักษณะนี้ ท่านจึงสอนให้ไม่ประมาทไงที่สุดของมันก็ว่าสัพเพสังขาราทุกขาถ้าพูดถึงตามหลักเกณฑ์จริงๆเนี่ย เราแสดงออกตรงนี้เรียกว่าอามิตรบูชาอามิตรบูชาสู้ปฏิบัติบูชาไม่ได้นะแต่ต้องมีทั้งสองอย่าง เหมือนกับอาหารอาหารทางกายของเราเนี่ยข้าวน้ำโภชนาอาหารเราคัดมากินคัดมา บริโภคใช้สอยทั้งเยอะแยะไปหมดเลยที่สุดของมันโรคาพยาธิทำไมเล่นงานเราอย่างนี้ หัวจิตหัวใจในโลกสองอย่างใช่ไหมถ้าหัวโลกจิต เขาบอกว่าจิตใจเนี่ยมันถ้ามันไม่เข้มแข็งไม่ปฏิบัติธรรมะไม่เข้าใจธรรมะไม่รู้หลักความจริงแล้วก็ไม่ยอมรับความจริงเป็นเรื่องที่ลำบากเนาะ นั่งอยู่ที่นี้ทั้งหลวงปู่อันนี้เป็นหลวงปู่มีน้อยนานมีนานๆเหมือนกัน อ่ามีคนเรียกหลวงพี่เหมือนกัน อ่าช่วงนี้วันโกนก็เออโกนผม ผมสีขาวออกมาหน่อยถ้าเปรียบเทียบไม่ไม่ถ้าใส่สีขาวก็ดูแลดูสะอาดใช่ไหมถ้ามันเปื้อนก็โอ้ดูไม่ดีเลยอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เช่นกันหัวจิตหัวใจของเราถ้ากายมัน บางคนเกิดขึ้นมาทำไมกายพิการตั้งแต่น้อยพิการมาตั้งแต่น้อยพิการหูพิการตาบ้างอะไรบ้างนั่นคือพิการ แต่ถ้าหัวจิตหัวใจไม่เน่าไม่พิการไม่เป็นไรเนาะ คุณงามความดีที่คุณพ่อสร้างคุณตาสร้างมา เราทำอะไรก็ช่างเถอะเราทำความเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ หลวงหลวงพ่อท่านบอกว่า ไม่ใช่สุขสุดท้ายนะ เออไม่ใช่สุขสุดท้ายที่คุณตาไปวันนี้วันนี้เป็นวาระของตาเป็นข่าวของตาของปู่ของทวดเราไป แต่ข่าวต่อไปจะเป็นใครไม่ไปก็ไปเป็นปกติอย่างนี้เป็นธรรมดาธรรมชาติอย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นมาในโลกวันนี้ถ้าไม่ได้ยินข่าวว่ามีสัตว์โลกตายเป็นเรื่องแปลกแล้ว เป็นเรื่องแปลก แต่คนที่เรารักเราชอบที่นี่พัดพรากจากเราทั้งนั้นที่อันนี้ต่างหากเราเราไม่ได้เตรียมกายเตรียมใจ คนที่เรารักคนที่เราเกลียดเขาบอกว่าเขาเขาบอกเหมือนกันนะเขาบอกว่ารักแรกเนี่ยรักแรกเนี่ยโอ้โหบอกว่า รักแรกเนี่ยเขาบอกลืมยาก เขาบอกว่ารักแรกเนี่ยลืมยากถ้ารักถ้าถ้ารักทั้งรักทั้งหลงด้วยก็ยุ่งอย่างทีนี้อ่ารักแรก แยกยากเขาบอก ถ้าสมมติอยู่ไปอยู่ไปทีนี้ รักนานเข้ารักจนจมรักจนหลง รักทั้งรักทั้งหลงเนี่ยยุ่งไม่ได้ ก็ยากที่จะแยกอีกอันนี้ก็เช่นกัน ชีวิตของเราคุณตาพลัดพรากจากไป หลวงพ่อได้ยินข่าวว่าโอ้ตาบุญไปแล้วตาบุญไปแล้ว ไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องแปลกเป็นเรื่องธรรมดาที่เราได้ได้ยินที่คนที่เรารู้จักที่เราคุ้นเคยเดี๋ยวพญามัจจุราชว่า พญามัจจุราชมี เขาบอกว่ามีบริวารมากเก็บไปหมดเลย เดี๋ยวก็เก็บลูกเก็บหลานเอาไปเดี๋ยวก็เก็บพ่อเก็บแม่เก็บตาเก็บยายเก็บไปจนหมดนั่นแหละแต่มันธรรมชาติมันดูดีไหมล่ะก็เก็บคนนี้ไปแล้วคนนี้ก็ขึ้นมาแทนอยู่อย่างเงี้ย เหมือนกับกอไผ่เนี่ย เป็นลำเป็นต้นขึ้นมาไอ้ ลำที่มันแก่ก็ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็เกิดขึ้นมาทดแทนกันอยู่อย่างนี้แหละ เราจะไปตีความว่าในโลกอันนี้เราต้องตีความว่าเราต้องอยู่ค้ำฟ้าค้ำแผ่นดินแต่คุณงามความดีต่างหากเล่าแบกหามไปได้ไม่ได้หรอกที่มีไร่ที่ไร่ที่นาหลายๆคนหามาได้นะหูถ้าเป็นโกดังเก็บนี่หูยุ่งเลยนะ คงจะคงเก็บกันยุ่งเลย เวลาไปก็ขนไปด้วยโล่งเลยอย่างเงี้ยคุณตา อะไรไปคนอื่นก็เช่นกันเอาไปไม่ด้วยไม่ได้ เหลือแต่ไว้เหลือไว้บุญกุศลเท่านั้นเองจะประคับประคองในหัวจิตหัวใจของเราทำคุณงามความดีเท่านั้นแหละ ทำคุณงามความดีแล้วก็หลายๆคนทำความเข้าใจนะฝากเป็นคติว่า คนเกิดขึ้นมาเนี่ยก็เป็นอย่างนี้แหละไม่ใช่เฉพาะคนหลอกหลายๆชีวิตที่มีจิตมีวิญญาณคลองอ่ะที่มีวิญญาณคลองนะ แน่นอนที่สุดก็เป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้อย่าประมัวเมาประมาทในชีวิตนะเป็นผู้มีสติ ถ้าพูดถึงตามหลักอย่างหลวงพ่ออยู่เมืองมหาสารคามก็เมืองการศึกษาอย่างนี้เป็นต้นนะการศึกษาทำให้คนฉลาดการศึกษาถ้าเรียนสูงแล้ว หัวใจสูงด้วย หัวจิตหัวใจสูงด้วยเป็นคนดีด้วยมันก็น่าคบน่าคิดนะ ถ้าสมมติว่าเรียนสูงแต่หัวจิตหัวใจมันต่ำนี่ยุ่งเลยทีนี้ยุ่งเลย อีกประเภทหนึ่งทีนี้เรียนต่ำแต่หัวจิตหัวใจสูงอีกประเภทหนึ่งทีนี้ประเภทที่สี่เนี่ยเรียนต่ำด้วยแล้วก็ ทุกวันนี้ลูกลามไปยุ่นวี่วุ่นวายคลั่งคลั่งไม่รู้บุญคุณของพ่อของแม่ไม่รู้บุญคุณของบิดามารดานะอันตรายกับชีวิตหมายถึงว่าคนที่เสพเสพเข้าไปมากๆคลั่งเข้าไป ตายเพราะน้ำมือของลูกของหลานตายเพราะน้ำมือของคนใกล้ชิดคนเนี่ยในลักษณะนี้ หลวงพ่อจึงบอกว่าฝากว่า ในแง่คิดของเราทุกสิ่งทุกอย่างคิดให้เป็นธรรมะนะเตรียมการไว้ก่อนทำใจไว้ก่อนถ้าทำใจไว้ก่อนจะดูดีมากเลยทำใจไว้ก่อนนะ วันนี้ถ้าสมมติเราอยู่มีบ้าน หลายๆคนมีบ้านไหมเนี่ยถ้าไปปลูกบ้านแล้วถ้าเขียนหนังสือตัวใหญ่เลยเขียนบอกบ้านนี้อยู่แล้วเป็นเศรษฐี บ้านนี้อยู่แล้วรวย บ้านนี้อยู่แล้วสุขสบายมันใช่หรือเปล่า ตัวหนังสือเฉยๆแต่การที่จะ รับความสุขวันเสาร์วันอาทิตย์วันนู่นวันนี้ก็ไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นเร็วลงได้นะ นะอย่างวันนี้เป็นวันพฤหัสอย่างเป็นต้นวันพฤหัสไม่ทำให้คนดีขึ้นได้เร็วลงได้นะอยู่ที่การกระทำอย่างคุณตาเรานี่ก็คงจะกล่าวว่าถ้าคุณตารับรู้เนาะก็คงกล่าวกล่าวเป็นส่วนเรื่องส่วนตัวแต่คุยอย่างนี้แหละเทศก็เทศให้คนที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้ฟังไม่ใช่เทศให้คุณตาฟังนะแต่อยากคุยกับคุณตาเหมือนกันว่าตาเอ้ย ตาเอ้ยหลวงตามาอยู่นะหลวงปู่มาอยู่นะงานของตาถ้าวิญญาณรับรู้รับทราบขอให้ไปสู่สุคติภพที่ดีนะอย่างนี้เป็นต้นก็อยากปรารถนาเป็นอย่างนั้นขอให้เป็นถ้าพูดภาษาผู้พระผู้หญิงก็เป็นเป็นนางฟ้า เป็นเทวดาไปอยู่ที่สุขที่สุขเถิด คุณพ่อหาไปด้วยไม่ได้จริงคนอยู่เบื้องหลังนี่แหละทีนี้เราทำความพยายามหาไปได้ขนไปไม่ได้บ้านคุณตาก็ไม่ไปด้วยถ้ามีคุณตาคุณยายมีลูกมีหลานแม้แต่น้องทิพย์ ก็ยังไม่น้องทิพย์ไปด้วยแต่หมายถึงว่าถ้าพูดถึงนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดเป็นเวลาสี่เดือน น้องทิพย์ร้องเพลงให้ให้คุณตาฟังกุมมือกุมมือ สวมกอดทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงหลายๆสิ่งหลายอย่างนี่คือชีวิตจริงมันเป็นลักษณะนี้แต่หลานก็ตาไว้ไม่ได้คุณตาก็เช่นกันที่คุณตาไปแล้วความมีความสุขนะวันนี้พระเจ้าประสงค์มาแสดงออกแล้วก็ผู้นำทางบ้านเมืองก็ดีอะไรก็ดีคุณตาคุณยายดูหลายๆคนหลายๆคนก็คุ้นคุ้นเคยกับหลวงปู่นะในเมื่อที่ทุกเคยคุ้นเคยก็ทำความคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่ง ความความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งนะอย่างที่หลวงหลวงพ่อมาแสดงออกตรงนี้เช่นก็เช่นกันมาในฐานะที่คนที่รู้จักรู้จักจริงๆอย่างเป็นต้นเรารู้จักจริงๆเราไปซื้อไว้ได้ไหมล่ะแลกอย่าเพิ่งเอาปู่ผมไปเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาย่าไปเลยอย่าเพิ่งเอายายไปเลยอย่าเอาลูกไปเลย ห้ามไม่ได้มีเงินก็ซื้อไม่ได้ เงินนี้ซื้อคุณงามความดีไม่ได้นะเพราะคุณงามความดีไม่มีขายถ้าคุณงามความดีเป็นรูปเป็นร่างเป็นอะไรคงใจโอ้โหไม่ไม่อดละที่เก็บแต่ถ้าทำคุณงามความดีเนี่ยมันเก็บไว้ในดวงจิตดวงใจบุญกุศลของเรามันก็ต้องไปหาที่เก็บมันเป็นนามมันเป็นนามไม่ใช่เป็นรูปเป็นร่างไม่ใช่เป็นกระสอบเหมือนกับปูนเหมือนกับทราย ถ้าปูนทรายทำไมก้อนเล็กๆเม็ดเล็กๆรวมกันทำไมมาก แล้วก็สร้างบ้านสร้างเมืองแปลงบ้านแปลงเมืองได้อันนี้เจนแข็งหัวจิตหัวใจขอให้เข้มแข็งนะคนอยู่เบื้องหลังก็ดีวันนี้หลวงตาพบปะหลวงปู่พบปะมาพอสมควร ขอจบก็ยุติไว้เพียงเท่านี้ฝากไว้แต่คุณงามความดีฝากไว้เนาะในดวงจิตดวงใจของทุกๆคนที่มาร่วมงานขอบใจทุกๆคนในนามของเจ้าภาพ หลวงปู่มาเป็นในฐานะเจ้าภาพแล้วก็ขอบใจทุกคนที่มาแสดงออกให้คุณตาที่มาแสดงออกวันนี้เนาะขอบใจทุกๆคน ทุกๆคนทุกดวงจิตทุกดวงใจนะวันนี้ ขอยุติไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ โอ้สาธุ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  วางไว้นู่นเนาะวางไว้นู่นเนาะเออวางไว้นู่น ลองหลวงพ่อถ่ายทอดสดไปด้วยนะ มีคนติดตามอยู่หลายคน <laughs> หลายคน ทำความเข้าใจก็สุดท้ายก็คงพ่ออาราธนาไอ้มาติกาบอ เอออาราธนาเด้ออาราธนา
นะครับจากนี้ไปอาราธนาสวดมาติกาบังสุกุลนะครับ โอกาสะโอกาสะสาธุโนพันเตทัพขันจะสาขันจะ ธัมมสังคินีมาติกาอาราธนังกโรมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะธัมมา กุศล ธัมมา อัยยากตาธัมมาสุขายเวทนาย ปโยธาธัมมาทุขายเวทนายสัมปโยธาธัมมา ทุกขมสุขายเวทนายสัมปโยธาธัมมาวิภากธัมมาวิภากธัมมธัมมาเนววิภากนวิภากธัมมธัมมาอุปาทินุปาทานิยา มา อนุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทิน ปาทานิยาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมา สังกิเลสสังกิเล สิกาธัมมาสังกิเลสาสังกิเลสิกา
ธัมมาส
วิตากสวิจารธัมมาวิตากวิจาร ตาธัมมา วิตากวิจารธัมมาปิติสหคตาธัมมาสุข
สหค
ตาธัมมา
อุเบก
ขาสหคตาธัมมา
ทาส
เนนะปหาตาภาธัมมาภาวนายปหาตา
ภาธัม
มา
ว
ทาสเนนะนะภาวนายปหาตา
ภาธัม
มาทาสเนนะปหาตา
ปเย
ตุกาธัมมาภาวนายปหาตา ตุกาธัมมาเนวทาสเนนะนะภาวนายปหาตา
ป
ตุกาธัมมา จยภามิโนธัมมาปัจจยภามิโนธัมมา
เนวะจย
ภามิโนนาปัจจยภามิโนธัมมา
เสขา
ธัมมาเสขาธัมมาเนวเสขานาเส
ขา
ธัมมาปฏินาธัมมามหา
คตา
ธัมมาปมานา
ธัมมาปเร
ตามนาธัมมามหามนา
รม
นาธัมมา
อาปมา
นารมนาธัมมา
เย
นาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมาเมจตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมาอนิย
ตาธัม
ธัมมาคารมนาธัมมามาเหตุกาธัมมามา
ป
ติปติโนธัมมาอุปนาธัมมา
นุปนา
ธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตา
ธัม
มานาคตาธัมมาปัจ
จุบันนาธัม
มาอติตารมนาธัมมานาคตา
ลมนาธัมมาปัจ
จุปันนารมนาธัมมา ยันตาธัมมาปหิตา
มา
อาจานะ
ปหิตา
ธัมมา อาจาตารม นาธัมมา
ปหิทา
อารมณาธัมมา
อัจจ
นันต
ตาปหิ
ทารมนาธัมมา
สนิตา
สนะสัมปนิฆาธัมมานิทาสนะสัมปนิฆาธัมมานิทาสนะปฏิ
ฆา
ธัมมาเหตุปัจจโยอารมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันต
ตระปัจจ
โยสั
สมนันตระปัจจโย
ถึง
สหชาต
ปัจจโย
อัญญมัญ
ญปัจจโย เมตยปัจจโย
อุ
ปนิตยปัจจโย ปุเรยตปัจจโย
ปัจจตปัจจโย อาเสวนา
ปัจจโย
กัม
มปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย
ญาณ
ปัจจโย มรรคปัจจโย สัมปโยตปัจจโย วิปโยตปัจจโย
อาทิปัจจ
โย นาทิปัจจโย วิกัตปัจ
จโย
อาวิกัตปัจจโย อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิโรจันติเนเตสังโฆปัสสโมสุโข อนิจจาวตสังขารานาอุปาทวยธรรมิ
โน
อุปจิตวานิโรจันติเนเตสังโฆปัสสโมสุโข อนิจจาวตสังขารานาอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิโรจันติเนเตสังโฆปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจา
มาริสเร
ตาเทวะมังมาริสามินาทิเมตสังสโย อืมเอา เอาไม่บอกว่าเออเอา
ครับช่วงนี้หลังจากเราได้ฟังพระคุณเจ้าเพิ่นแสดงธรรม จบสิ้นลงแล้วนะครับช่วงนี้